โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับผมเราก็ยังคงอยู่กับ Avatar The Last Airbender กับเรื่องราวของหนึ่งใน Bending Arts ทั้ง ห้า กับ Airbending ครับผม จะมีการอ้างถึงคำศัพท์ตัวละครสถานที่และเหตุการณ์ที่ได้เคยกล่าวไปในคลิปกันก่อนนะครับหากไม่เข้าใจแนะนำให้รับชมคลิปเก่าๆได้ก่อนครับผม โอเคครับไม่เสียเวลาแล้วครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ Airbending นะครับ Airbending เป็น Bending หนึ่งในสี่ธาตุหลักมีความสามารถในการควบคุมและจัดการอากาศที่อยู่รอบๆตัวได้ชาวเผ่าวายุมักใช้ Airbending ของพวกเขาอยู่เป็นประจำเป็นธาตุแห่งความอิสระ ชาวเผ่าวายุเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบโดยการหลีกเลี่ยงและไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกพวกเขายังคงแสวงหาความรู้จริงด้านวิญญาณอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เด็กทุกคนที่เกิดใหม่ในเผ่านั้นเป็น Bender Airbender คนแรกเรียนรู้ศาสตร์การ Bending มาจากกระทิงเหาะหลักสำคัญของ Airbending ก็คือความคล่องตัวและการหลีกเลี่ยงการปะทะ Airbending นั้นจึงเรียกได้ว่าเป็น Bending แห่งการป้องกันอย่างแท้จริงและยังมีความยืดหยุ่นสูงที่สุดในบรรดาสีธาตุอีกด้วย Airbender สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทีละหลายๆคนด้วยการโจมตีครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวอย่างไรก็ตามด้วยความเป็นผู้รักสันติเหล่าพระวายุแทบจะไม่เคยใช้กระบวนท่าในการโจมตีเลยแต่มักจะใช้จริงลบในการหลบหลีกและหลีกเลี่ยงการปะทะเสียมากกว่า ในยุคโบราณพลังของการ Airbending นั้นจะถูกมอบให้แก่คนที่อาศัยอยู่บนหลังของเต่าสิงลมในตอนที่พวกเขาออกไปหาอาหารข้างนอกแต่หลังจากที่เต่าสิงไม่ได้เป็นผู้ปกป้องมนุษย์อีกแล้วเหล่าผู้อาศัยเริ่มเรียนรู้ Airbending จากกระทิงเหาะแทนซึ่งถูกนับถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในธรรมเนียมของเหล่าพระวายุ กระทิงเหาะมักจะใช้หางอันใหญ่โตของมันเพื่อสร้างกระแสลมหมุนและใช้บังคับทิศทางในการบินของพวกมันพวกมันจะขยับหางก่อนที่จะขึ้นบินแต่จะไม่มีกระแสลมใดๆปรากฏให้เห็นทั้งในตอนที่ออกบินและระหว่างบินพระวายุที่สำเร็จวิชาแล้วจะได้รับรอยสักรูปลูกศรโดยมีจุดศูนย์รวมอยู่ที่กลางหลังและแยกออกไปห้าทิศทางตามแขนขาทั้งสี่และหน้าผากโดยถูกออกแบบตามลายขนของเจ้ากระทิงเหาะนั่นเองชาวเผ่าวายุทุกคนจะเกิดเป็น Airbender และมีสัมผัสวิญญาณที่แรงกล้ากว่าอีกสามชาติพันธุ์ เนื่องจากวิชาของ Airbender นะครับไม่ได้เน้นไปที่การต่อสู้เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเกี่ยวกับ Fighting Style นะครับผมทีนี้เรามาไล่ดูกันดีกว่าว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับ Air Ball สร้างลูกบอลอากาศทรงกลมช่วยทำให้วัตถุเล็กๆลอยขึ้นหรือขังคู่ต่อสู้ได้ Air Blast สร้างกระแสลมแรงออกจากมือเท้าหรือปากใช้สร้างแรงผลักหรือดันตัวให้ลอยขึ้นเล็กน้อยรวมถึงใช้เปลี่ยนทิศทางในการพุ่งตัวแรงใช้จู่โจมได้เล็กน้อยอีกด้วยผู้ที่มีความแม่นยำมากพอสามารถผลักศัตรูให้กระเด็นไปจากระยะไกลได้อีกด้วย Air Bomb สร้างกระแสลมความเร็วสูงรอบตัวผู้ใช้มักจะถูกใช้ในการ landing จากที่สูงและยังสามารถระเบิดออกเพื่อผลักสิ่งต่างๆในรัศมีออกไปได้เช่นกัน Air Cushion สร้างก้อนลมเพื่อใช้รองรับการตกหล่นจากที่สูงแต่ไม่ระเบิดออกเหมือน Air Bomb Air Funnel สร้างลมหมุนเป็นกระแส ใช้พัดวัตถุเล็กๆ Air Manipulation ควบคุมอากาศรอบๆตัวได้ด้วยการวาดมือเป็นวงกลม กักเก็บพลังในการ bending ไว้ และปล่อยออกไปในท่าทางต่างๆ ตั้งแต่การสร้างพายุหมุนเล็กๆ ไปจนถึงพายุหมุนขนาดใหญ่ โดยขนาดและความเร็วจะขึ้นอยู่กับการขยับร่างกายของ bender ยิ่งวาดมือกว้างและเร็ว พายุก็จะยิ่งใหญ่ Air Punch และ Air Kick บีบอัดและปล่อยลมออกมาจากลูกเตะหรือการต่อย หนึ่งในท่าโจมตีไม่กี่ท่าของ Airbending Air Shield ใช้กระแสลมผลักดัน ปัดป้อง และสะท้อนการโจมตีที่เข้ามา รวมถึงสามารถใช้ผลักตัวเองได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นกระบวนท่าป้องกันที่ธรรมดาที่สุด Air Swipe สร้างกระแสลมรูปโค้งออกไปข้างหน้า ใช้ปัดป้องวัตถุที่พุ่งเข้ามาหา Air Wheel สร้างวงล้อลมที่หมุนเร็วมากๆ สามารถใช้ตัดวัตถุบางอย่างได้ Breath of Wind พ่นลมออกจากปาก ทักษะนี้ต้องใช้การควบคุมลมหายใจที่ดีมากๆ ในการกำหนดขนาดและปริมาณของลมที่ออกมา ซึ่งสามารถพ่นได้ตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าแมลง ยันก้อนลมขนาดใหญ่ Airbender เก่งๆ สามารถใช้การพ่นลมนี้ในการขยายเสียงได้ด้วย Enhanced Agility Airbender ทุกคนมักมีวิชาตัวเบาติดตัว สามารถกระโดดได้สูงและไกลกว่าปกติ แถมยังเป็นการประหยัดแรง เพราะตัวพวกเขานั้นแทบจะลอยอยู่บนอากาศตลอดเวลานั่นเอง Enhanced Speed ลดแรงเสียดทานกับอากาศรอบตัว เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้อย่างมหาศาล Airbender มีความเร็วมากกว่า Bender ธาตุอื่นๆอย่างมาก Heat Regulation ด้วยการควบคุมลมหายใจที่ดี Airbender สามารถทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ในอากาศที่หนาวเหน็บ Suction ใช้ลมเรียกวัตถุเข้ามาหาตัว Air Blades ใช้อากาศในลักษณะเหมือนใบมีด สามารถตัดผ่านหินและท่อนไม้ได้อย่างง่ายดาย หนึ่งในท่าโจมตีไม่กี่ท่าของ Airbending Air Cocoon ใช้กระแสลมในการพลิกตัวหรือเปลี่ยนท่าทางกลางอากาศอย่างรวดเร็ว เป็นการเพิ่มความคล่องตัวในการหลบหลีก Air Propulsion ฉีดลมไปด้านหลังเพื่อพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว รวมถึงลดแรงเสียดทานในอากาศด้วย Air Spout สร้างกระแสลมหมุนใต้เท้าของตน ทำให้ลอยตัวบนแท่งลมหมุนได้ Air Vortex สร้างกระแสลมหมุนได้หลากหลายขนาด ใช้ในการขังหรือทำให้คู่ต่อสู้เสียสมดุล รวมถึงใช้ปัดป้องวัตถุต่างๆได้ด้วย Air Wake สร้างก้อนลมหมุนและยิงออกไป ทำให้เกิดแรงกระแทกอย่างแรง Asphyxiation Airbender สามารถควบคุมอากาศในระบบหายใจของคนอื่นได้ โดยสามารถดึงมันออกมาจากปอด ผ่านทางหลอดลมและปาก นำลมที่ดึงออกมาห่อบริเวณศีรษะเอาไว้ กันไม่ให้คนคนนั้นหายใจได้ และจะเสียชีวิตในที่สุดจากการขาดอากาศหายใจ นับเป็นวิชาที่มุ่งในการสังหาร ซึ่งขัดต่อ Airbending อย่างสิ้นเชิง ปัจจุบันถูกใช้โดยซาเฮียคนเดียวเท่านั้น Levitation สร้างกลุ่มก้อนลมเล็กๆ ขณะอยู่กลางอากาศ และใช้มันในการถลายตัว เพื่อยืดระยะเวลากลางอากาศได้ คล้ายๆกับการเล่นเซิร์ฟ Tornado สร้างกระแสลมหมุนขนาดใหญ่ ที่ใช้ทั้งในการเดินทางผ่านกระแสลมนั้นด้วยความเร็วสูง และใช้ในการโจมตีได้ ท่านี้สามารถใช้ Airbender หลายคนในการทำให้กระแสลมนั้นมีความเร็วและขนาดที่เพิ่มขึ้น Air Sphere สร้างลมหมุนทรงกลมความเร็วสูงรอบตัว ใช้ในการบินด้วยความรวดเร็ว รวมถึงใช้เป็นโล่ป้องกันได้ด้วย Strong Winds ลมของอวตารที่ปล่อยออกมานั้น มีความรุนแรงกว่า Airbender ทั่วไปหลายเท่า สามารถทลายหินผาได้ในพริบตา และอวตารคิโยชิใช้ความสามารถนี้ในการพัดเกาะของตัวเองแยกออกมาจากแผ่นดินใหญ่ Air Scooter สร้างก้อนลูกบอลลมที่สามารถทรงตัวอยู่ข้างบนและขี่ได้ มีความเร็วสูง อีกทั้งยังเคลื่อนที่ในแนวดิ่งได้ด้วย แองเป็นคนคิดค้น Air Scooter ขึ้นมาในปี สอง บี จี ผู้ขี่จะนั่งยองอยู่บนลูกบอล แต่ถ้าชำนาญมากพอสามารถที่จะยืนได้ด้วย Cloud Manipulation แปรเปลี่ยนรูปร่างของเมฆได้ แต่ต้องอาศัยความช่วยเหลือของ Water Bender Hypersensitivity สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงและการสั่นสะเทือนของกระแสลมรอบๆตัว รวมถึงภัยอันตรายที่กำลังเข้ามาหาตัวด้วย ด้วยเหตุนี้เองที่ชาวเผ่าวายุส่วนใหญ่มักจะโกนผม เพื่อการสัมผัสกับอากาศรอบตัวที่มากขึ้น คล้ายๆกับ Seismic Sense ของ Earthbending นั่นเอง Flight สามารถบินล่องลอยในอากาศได้อย่างอิสระ ผู้ที่มีความสามารถนี้จริงๆแล้วคือ Flying Bison แต่กูรูลากิมะสามารถปลดล็อกทักษะนี้ได้ด้วยการปลดแอกตัวเอง ละทางโลกอย่างสมบูรณ์แบบ เข้าถึงอิสระที่แท้จริง ใช้ชีวิตอยู่กลางอากาศ โดยไม่สัมผัสพื้นถึง สี่สิบ ปี จนจบชีวิตลง นอกจากกูรูลากิมะที่สามารถบินได้แล้ว ก็ยังมีซาเฮียที่สามารถเข้าใจถึงหลักเกณฑ์ของการบิน และบินได้ในเวลา สี่พัน ปีต่อมา ผู้ที่บินอยู่กลางอากาศด้วยความสามารถนี้จะไร้ซึ่งน้ำหนัก และเป็นหนึ่งเดียวกับสายลมในอากาศ รวมถึงสามารถ Airbending ได้ปกติด้วย Gliding ถึงแม้ว่า Airbender ทุกคนจะสามารถใช้ลมเพื่อทำให้ลอยอยู่กลางอากาศได้นานขึ้นก็ตาม แต่ก็ยังสามารถใช้เครื่องร่อนในการเดินทางกลางอากาศระยะไกลได้อีกด้วย และจะยังคงบินได้เรื่อยๆ หาก Airbender คนนั้นสามารถคงกระแสลมของตัวเองไว้ได้ ในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี เครื่องร่อนนี้ถูกแทนด้วย Wingsuit หรือชุดร่อนนั่นเอง Spiritual Projection ถอดจิตของตนออกจากร่าง เดินทางไปในที่ต่างๆด้วยร่างวิญญาณได้ ความสามารถนี้ไม่ได้มีกันง่ายๆ จำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อกับวิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆ ด้วยสาเหตุบางประการ พลังทางวิญญาณของจิโนราเพิ่มขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์พิภพบรรจบ ทำให้เธอมีส่วนช่วย KORRA ในการเอาชนะดาร์กอวตารด้วย จุดแข็งของ Airbending นั้น คือการที่มีอากาศให้ควบคุมตลอดเวลาไม่ว่าที่ไหน อีกทั้งยังมีวิชาตัวเบาที่ช่วยทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และยังมีความเร็วสูงที่สุดในบรรดาสี่ธาตุ จึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอุปกรณ์อะไรมากมายในการต่อสู้ เพียงแค่หลบหลีกและตอบโต้กลับเมื่อได้โอกาส อีกทั้งด้วยสมาธิที่สูงก็มีผลต่อการตัดสินใจต่างๆ ไม่ถูกยั่วยุได้โดยง่าย ถึงแม้จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่มากที่สุดก็ตาม ด้วยความที่เป็น Bending ที่เน้นไปทางด้านตั้งรับ จึงขาดท่าจู่โจมที่เด็ดขาด เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีกระบวนท่าโจมตีที่ทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บหนักเลยก็ว่าได้ เป็นเพราะ Airbender ถูกสอนให้หลีกเลี่ยงการปะทะ การข้องเกี่ยวกับปัญหาโลกภายนอก อวตารอย่างเช่นได้เคยสารภาพว่าเธอเองเคยศึกษา Airbending ที่ขัดกับธรรมเนียม โดยคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า แต่ผลลัพธ์ของมันก็คือ เธอพบว่า Airbending เองก็สามารถทำร้ายผู้อื่นได้ ไม่ต่างจากอีกสามธาตุ จึงเป็นการดีแล้วที่คงธรรมเนียมไว้แบบนั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือซาเฮียนั่นเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์ Harmonic Convergence หรือพิภพบรรจบในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ จี Non-Bender หลายคนทั่วโลกก็มีความสามารถในการ Airbending ขึ้นมา KORRA เทนซิน และทีมอวตารรับภารกิจในการค้นหาคนเหล่านั้น เพื่อชักชวนให้มาฝึกที่อารามวายุเหนือ และช่วยกันบูรณะประเทศวายุขึ้นมาใหม่ ภารกิจนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนัก เพราะหลายๆคนไม่ได้อยากจะย้ายถิ่นฐาน หรือห่างไกลจากชีวิตเดิมของตัวเอง Airbender จำนวนมากที่อาศัยอยู่ในบาซิงเซถูกจับไปฝึกเป็นทหาร ทีมอวตารได้เข้าไปช่วยเหลือพวกเขาออกมา ซึ่งทุกคนยอมที่จะเข้าร่วมการฝึกตามแบบของชนเผ่าวายุ จนเกิดเป็น Air Nation ขึ้นมาในที่สุด ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการช่วยรักษาความสงบสุข ความสมดุล และความสามัคคีของประชาชนในโลก ในระหว่างที่ KORRA กำลังฟื้นฟูร่างกายนั่นเอง สำหรับท่าทางของ Airbending มาจากศิลปะการต่อสู้ ปากว้าจ่างของจีน รู้จักกันในนามฝ่ามือแปดทิศ และรวมเข้ากับซิงยี่ฉวนอีกนิดหน่อย ซึ่งศิลปะการต่อสู้เหล่านี้มักใช้ความรวดเร็วในการหลบหลีก รวมถึงการเดินวนเป็นวงกลม คล้ายกับท่าทางของ Airbending นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องราวของธาตุแห่งความอิสระ Airbending นะครับ ชอบกันไหมครับผม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ